ถือว่า ลดจำนวนลงอย่างมากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะครับ หน้าตาของเขาคล้ายหมีมากครับ แต่จริงๆแล้วเขาอยู่ในกลุ่มกับชะมดนะครับ หน้าตาของเขา ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมนะครับ เคยเห็นกันที่ไหนกันบ้างหรือเปล่า หรือว่าเคยเห็นแต่ในรูปภาพเท่านั้นครับ น้องกล้วยหอมกับน้องกล้วยไข่ครับถ้ามาแล้ว ขอเสียงปรบมือกับเขาหน่อยแล้วกัน ตัวสีดำๆครับท่านผู้ชมครับมาด้านบนนะครับ นั่นคือหมีขอนั่นเองนะฮะหลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อด้วยนะครับ โอ้นะฮะนี่คือสัตว์ป่าอีกชนิดหนึ่งครับ ที่อยากให้ท่านผู้ชมครับได้รู้จักกันครับ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะฮะปัจจุบันนี้ลดจำนวนลงอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจาก ป่าครับถูกทำลายนั่นเองนะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ แม้กระทั่งอวัยวะบางส่วน มนุษย์ยังเข้าใจนะครับว่ามันเป็นยาอายุวัฒนะนั่นเองนะฮะจึงทำให้ถูกล่าเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ อวัยวะทุกส่วนนะครับ ก็เหมือนกับสัตว์ทั่วๆไปนั่นแหละครับ แต่นั่นคือความนิยมนะฮะของคนสมัยก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เรามีความรู้กันเยอะแล้วนะครับ ทุกวันนี้นะครับ องค์กรแต่ละองค์กรนะฮะก็ช่วยกันอนุรักษ์นะครับ แม้กระทั่งประเทศไทยของเรา เขาก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ซึ่งใกล้จะสูญพันธุ์ของประเทศไทยของเราอีกชนิดหนึ่ง นี่หมีขอนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนนะครับ ส่วนกลางวันนี่เราจะไม่ค่อยเจอเขาเลยทีเดียวนะครับ เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าทึบเลยทีเดียวนะฮะ ออกหากินในเวลากลางคืนเป็นหลักนะครับ ส่วนนี้ครับ เป็นการฝึกขึ้นมานะครับ เขาจึงสามารถออกมาหากินในเวลากลางวันได้ แต่ว่าเราจะให้อาหารเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นเองนะฮะ